กดนะคะโอเคเดี๋ยวรอคุณผู้ชมเข้ามาสักครู่นะคะใช่ค่ะเราเป็นระบบใช่ค่ะมาแล้วมาแล้วใช่ไหมฮะโอเคพออยู่ข้างหน้าหรือข้างในข้างในอาจจะมันมีเสียงเพลงอยู่เดี๋ยวมันจะโดนบล็อกในก็ได้ค่ะได้ค่ะโอเคแต่สักครู่นะคะเดี๋ยวขอฟังเสียงนิดนี่เราสองคนสวยมากเลยอ่ะเราสองคนสวยมากใช่ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่หลังเวทีการประกวด Miss International q u e e n 2023ค่ะนะฮะแล้วก็เรียกว่าตอนนี้สาวงามกว่า20ประเทศเนี่ยก็ตบเท้าเข้ามาถึงประเทศไทยเรียบร้อยละโดยที่วันนี้เขาก็จะมีการเ,เขาเรียกว่าผปิมน,นิเทศเออแล้วก็มีในเรื่องของการเตรียมถ่ายวิทีอาร์ต่างๆแต่เราคงจะแบบ ให้เห็นหมดไม่ได้นะฮะไม่งั้นเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์เล่านิดนึงค่ะว่าการประกวดมิดอินเตอร์เนชั่นแนลควีนเป็นการประกวดสาวข้ามเพศเหรือว่าสาวทานจากทั่วโลกนะคะซึ่งแต่ละประเทศเขาก็จะมีตัวแทนสาวทานที่สวยที่สุดในประเทศมาแข่งกันบนเวทีโลกเพื่อที่จะเฟ้นหาหนึ่งเดียวที่จะได้มงกุฎมิดอินเตอร์เนชั่นแนลควีนปัเรียกว่าทั่วโลกจับตามองเลยค่ะเฮียใช่ค่ะและที่สําคัญนะคะเวทีนี้เป็นเวทีที่ส่งเสริม ความเท่าเทียม,ยมความเท่าเทียมนะคะรวมไปถึงจะต้องเป็นคนที่ขับเคลื่อนคอมมูน <Community S 2> ิตี้ต่างๆด้วยแล้วก็ไม่ได้มองในเรื่องของการขับเคลื่อนเฉพาะคอมมูนิตี้ของ L G B T Q นะแต่จะต้องเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนทุกเพศด้วยนะคะคำว่านิยามความสวยอะค่ะ สวยแค่สวยหน้าหน้าสวยก็ใช่แต่มากกว่าความสวยที่หน้าก็คือคุณต้องขับเคลื่อนสังคมได้คําพูดของคุณมันต้องอิมแพ็คแล้วก็ต้องสร้างแรงบันดาลใจใช่อันนี้คือจะทําให้คุณนะโดดเด่นกว่าคนอื่นแล้วก็อาจจะมีสิทธิ์คว้ามงไปได้ใช่ที่สําคัญนะคะในปัจจุบันเนี่ยหลายคนมองว่าการประกวดของ Miss International b e a u มีแต่ความสวยงามจริงๆแล้วไม่ใช่ไม่ใช่เขามีโปรเจกต์ต่างๆเยอะแยะมากมายที่ต้องทำแล้วก็เวทีนี้เป็นเวทีเพียงหนึ่งเดียวในโลกนะคะ ที่เปิดรับให้สาวๆจากท,กทั่วโลกเข้ามาประกวดที่นี่เนาะแล้วในแต่ละปีเนี่ยเราก็จะเห็นว่าผู้เข้าประกวดเนี่ยก็คือแบบสวยขึ้นสวยขึ้นในทุกๆปีและมากไปกว่านั้นไม่ใช่แค่ความสวยจะมีค,ความสามารถแล้วก็มีมุมมองแล้วจากที่เราไปสืบทราบมาปีนี้มีหลายท่านมากที่แบบสปีดเนี่ยแบบเบอร์นหนึ่งเนาะพูดแบบต่อหน้าพรยะปิดคือเยอะแยะไปหมดได้หมดเลยยกตัวอย่างที่แบบหลายหลยคนรู้จกักผู้ชนะจากเวทีนี้ ปอยติชดาพราไม่ใช่อปอยิชปอยติชดา,อา,ชดาเออตอนนี้ก็นะในทางพาร์ทหนึ่งมักคนจะมีคนบอกว่าเฮ้ยคนเป็นสาวประเภทสองะมันมีความรักแท้มีรักจริงหรอ,อแต่สิ่งนี้สิ่งที่ปอยได้เป็นอะก็คือถ้าตอบโจทย์อะเฮ้ยมันก็มีอยู่จริงๆเดี๋ยวนี้ผู้คนอะเริ่มมองข้ามในเรื่องของเพศไปละเขามองเรื่องอื่นเนาะ อยากให้ติดตามการประกวดซึ่งอีจารย์เราเป็นพาร์เนอร์เป็นพาร์เนอร์มีเดียพาร์เนอร์กับนิวอินเตอร์เนชั่นแนลคปีนี้นะแล้วก็ยังมีพาร์เนลสำคัญต่างๆมีสิ่งที่จะทำนะคะเยอะแยะมากมายเลยว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นมากโดยที่เราให้ช่วงเวลานี้ที่อาจารย์มาทำขาวนิวอินเตอร์เนชั่นแนลคนะคะเรียกว่าเป็นอยู่ในช่วงของอาจารย์ฮิวแมนโทนค่ะเพราะว่าความหลากหลายเท่ากับวันนี้ก็คืมสวยมากเลยค่ะเฮียใชนะ่นะฮะ เราไปดูหลังเวทีดีกว่าซึ่งอาจจะมีการดูแล้วก็อาจจะเขาเรียกว่าอะไรฮะแอบนิดนึงเนาะเพราะบางอย่างมัเป็นสิเครัอยู่ป่ะเดี๋ยวพี่ถกล้องให้ดีกว่านะคะแอบบแอบเป็นความลับเลยเฮียตอนนี้ก็ถือว่าเขาเรียกว่าเป็นเป็นสิ่งที่องค์กรของมิสทิฟฟานี่นะหรือคุณสาที่เรารู้จักกันดีว่าคุณจาทิฟฟานี่เนี่ยก็ทํามาโดยตลอดเนิ่นนานมากเนาะ แล้วก็ทําให้เห็นถึงความพร้อมของการเป็นเจ้าภาพในแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยมันมีสกขภาพมากขึ้นแล้วเถียงไม่ได้นะว่าสิ่งนี้คือสิ่งสำคัญคือซอฟต์พาวเวอร์หนึ่งของเมืองไทยที่จะขับเคลื่อนการท่องเที่ยวของประเทศไทยด้วยเนี่ยค่ะให้แอบดูตรงกระจกด้านหลังนิดนึงมันจะมีความสะท้อนน่อยนให้อ๋อวิ่งเลยเฮ้ยเ้ยเ้ยอะไรอยู่อเออเราพามาซอกแซกกันหลังเวทีเลยนะคะซึ่งเราเป็นสื่อเดียวเลยนะคะที่ได้เข้ามาใช่ค่ะ นะฮะแล้วอย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่า,าในทุกๆก,การแข่งขันาการประกวดนางงามของของม i สอินเตอร์เนชั่นแนลควก็ดีหรือ Miss ทฟ f านี y ก็ดีเนี่ยมักจะมีคอลเลคชันเสื้อผ้าใหม่ๆตามมาเนาะคอลเลคชันเสื้อผ้าหใหม่ๆตามมาให้เราได้เห็นว่าเอ้ยปีนี้ทิฟฟานี่จะอยู่ในลักษณะไหนแบบใหนบ้งางนะคะอันนี้ก็จะเป็นอันนี้พี่มะพร้าวดีเซตใหม่นะคะ มีเซตใหม่เออค่ะเรียก็คือทุกอย่างคือใหม่หมดและเสื้อผ้าคืออลังการงานช่างมากนะฮะอะเราไปดูในห้องแต่งตัวว่ามีใครอยู่บ้างนะคะเพราะาตอนนี้มีใครอยู่บ้างมีนางงานเข้ามาอันนี้เป็นหลังเว<ล>ทีคือหลังคือหลัง<ช>จริงๆเลยนะคะใช่ค่ะก็จะมีทีมงานต่างๆอ๋ออันนี้จะเป็นทีมงานจาก ชาฟานี่โชว์เยค่ะใช่แต่ละประเทศก็นางงามก็จะแต่งตัวกันอยู่ด้านหลังซึ่งเราแอบแอบนะคะสวัสดีค่ะตอนนี้คุณพี่ขายนางงามทั้งหมดอยู่ในนี้ใช่ไหมคะเปลี่ยนตัวบางส่วนนแล้วตัวนักแสดงกําลังทยอยกันมาใช่ไหมคะอ๋อปีนี้ในฐานะที่พี่คุณพี่แบบอยู่เบื้องหลังคอยดูนางงามต่างๆเนียปีนี้นางงามสวยๆเยอะไหมคะเยอะมากอือแล้วก็คิดว่าคนไทยเราสู้ได้ไหมสู้ได้ค่ะอืม ปีนี้มากกว่ายี่สบกว่าประเทศเลยแล้วก็เหมือนผู้หญิงขึ้นทุกวันทุกวันเลยนะคนเขาเรียกว่าเหมือนเหมือนคนต่างชาติอะก็คือระมูนมาเลยนะคะแม่ค่ะขอทักสองประเทศได้มาที่แบบโดดเด้งขึ้นมาเห็นแล้วแบบอุยอันนี้สวยจางอะไรเงี้ยขออตนนี้สักสองประเทศที่แบบเราเห็นแล้วแบบสะดุดตาชอบไทยอ่ะไทยละคนหนึ่งอีกประเทศหนึ่งค่ะ จะดีนครับจะดีคระเห็นไหมนี okay. Then, secondly, ่เห right. ็นนี่คือเขาเรียกว่าอะไรนะความเป็นมืออาชีพของคนในองค์กรนะคือถ้าบอกไปแล้วมันถหมจะกลายเป็นเอ็นเอียงเออนั่ายะรู้กับปัญหาใหม่ครับพี่โอเคค่ะคราวนี้เราก็จะไปดูนะฮะจริงๆแล้วห้องนี้มันคือห้องที่เขาออกนักแสดงทิฟฟานี่เขาเตรียมตัวกันนะแต่ก็ พอในพายของการประกวดเนี่ยก็จะมีพื้นที่สําหรับแต่งหน้าทําผมแล้วพอถึงใกล้เวลาเนี่ยที่ตัวนักแสดงทิฟฟานี่เข้ามาค่ะเขาก็จะต้องพวกนางงานเขจะต้องเฟดออกไปละเขาจะต้องทํางานเพราะว่าคืนนี้ก็ยังมีคงมีการแสดงโชว์ของทิฟฟานี่เหมือนเดิมอยากคุยกับคุณจา๋าเราไปหาคุณจาา๋าไม่เห่งคุณจ๋าอยูหน่าเวทีเนาะไปเออ นี่งงานจากหลายที่นะคะนางงามเราออันนี้แต่งหน้าอยู่นะคะเราก็สามารถที่จะแอบๆดูได้นิดนึ่งนะฮะก็เรียกว่าผู้เข้าประกวดปีนี้จากหลายประเทศอ่ะก็ยีงามสวยสวยสะพึงไม่ได้ไม่ได้มาแล้วเราไปเราไปข้างนอกกันดีกว่านะคะเพราะว่ามันจะมีสวนค่ะกำลังเปลี่ยนชุดกันอยู่อ่ะโอเคค่ะเแต่เราไปดูด้านนอกกันนะคะจัดดีกว่านะฮะ โ <Okay. S 2> อเคคุยกับพี่อารับสวัสดีครับพี่อาร์ตสวัสดีค่ะคุณถามนิดนึงปีนี้พี่อาร์ตทำหน้าที่อะไรในกองประกวดคะโอ้โหจริงๆแล้วอ่ะพี่อาร์ตมาช่วยในเรื่องของแฟชั่นโชว์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันที่17ที่อยุธยาที่อยุธยาใช่พี่อาร์ตเป็นคนประสานงานแล้วก็เป็นโชว์ดีคเตอร์ให้กับอนานอ๋อก็คือมันจะเป็นแบบว่าเป็นคนทำให้เกิดความเป็นเขาเรียกอะไรผ้าไทยซอฟต์พาวเวอร์แบบแฟชั่น แล้วก็การท่องเที่ยวประเทศไทยไปด้วยในลายเดียวกันรวมกันแล้วก็เอาน้องๆนางงามทั้งหมดเนี่ยมิสอินเตอร์เนชั่นแนลควีนทั้งหมดไปเดินแบบใช่ก็จะมีตั้งแต่22คนที่เป็นผู้เข้าประกวดแล้วก็มีอีก8คนที่เป็น ex Miss International Queen ที่ได้ชนะเลิศไปแล้ว8ปีมารวมตัวกันก็กว่า30ชีวิตที่อยู่30ถูกต้อง30แล้วก็ได้ท็อปดีไซเนอร์หมดเลยถึง6แบรนด์ด้วยกันก็มีตั้งแต่พิจิตาเทยเตอร์อัศวะวิชรวิทย์คณา อ,อ,อตัวแม่หมดเลยนะไม่ได้ค่ะใช่ไหมอาร์ตอารยาโทรศัพท์ทั้งทีก็ต้องโทรศัพท์ให้ครอดูกันในีิไลฟ์ปะเนี่ยไลฟ์เหรอค่ะไลด์แล้วมันไมัเป็นเขาไม่เป็นน้องไม่เรียกว่าความลับน้องไม่ไม่เขาเ,เรียกว่าเป็นสิ่งที่จะต้องหวค่าวทุกเซนทุเลใ่ใช่ใช่ใช่ก็ดีใจแหละที่สาวๆม,มาพิตติ้งกันไปแล้วเมื่อวานแล้วเขาก็อัพพรีเชตผ้าไหมไทยชุดราตรีที่ทำจากผ้าไหมไทยกันทุกคนแล้วก็ที่สำคัญคือเราได้จูนอินเนอร์เขาว่าเอ้ยคุณคุณมาเป็น คูณเข้าประกวด Miss International Queen ก็จริงแต่ว่าพรุ่งวันเอ๊ะวันที่17คุณเป็นซูเปอร์โมเดลให้เรานะคุณต้องอยากคิดว่าคุณกำลังประกวดแต่คุณต้องคิดว่าคุณจะทำยังไงที่คุณต้องเป็นซูเปอร์โมเดลให้เราในวันนี้มีหลายจ็อบที่ต้องทังมาถูกต้องเราเรียกง่ายว่าทางทางบริษัทเขาคงไม่ปล่อยให้ดังงามว่าเจว่า ก็คือตอนนี้ก็คือหลับกันเข้าไปทํากันเข้าไปเออนี่เดี๋ยวถ่ายรูปเสร็จอะไรใดๆเสร็จนางก็ต้องเตรี่ยมตัวเพราะพรุ่งนี้นางก็ต้องเดินทางไปอุทยาแต่เช้ามีกิจกรรมที่ิทยาทั้งวันซึ่งนีใช่ถูกต้องแล้วก็ตื่นมาก็เจอพิทยาเลยเอ๊ะพรุ่งนี้ก็คือเจอพิทยาที่นู่นเที่ยวทย่นีาต้อง้อบบักกรบอกกิ้ใช่ใช่ค่ะนางก็ต้องทํางานทั้งวันในการโปรโมทการท่องเที่ยวอุทยาแล้วก็เสร็จแล้วโอ้พรุ่งนี้มีน่ารักมากคือพรุ่งนี้จะมีสาวๆจะไปนุ่งชุดไทยยชมอาแห่ง เอาทียนประสาทอุทยาด้วยใอการเล็ฟเลรบผ้าสบายเล็บผ้าถุงนุ่งจงกันทั้งหมดอันนี้น่าจะสวยมากันี้เท่าที่หนูรู้เนี่ยกิจกรรมนี้มันถูกสรีนมาตั้งนานแล้วก่อนที่จะมีลิซ่าฟรีเวิร์ดในอุทยาอุ๊ยอันนี้นานมากใช่กิจกรรมนุ่งผ้าไทยเนี่ยคือเขาทํากันมานานมากแล้วนะคะแต่ว่าพอดีว่าก็โชคดีที่น้องเขาทำมันก็ยิ่งโปรโมทให้เส้นตรงนี้มันเป็นเส้นที่ควรทำค่ะเออแล้วก็สาวๆทุกคนก็ควรจะได้สัมผัส นอกจากชุดราตรีภาไทยแล้วยังได้ใส่ชุดไทยเดินเล่นในิทธยาด้วยซึ่งนี้ก็เป็นเรื่องดีๆครับคูถามนิดนึงค่ะพี่อาร์ตเ,เวลาการประกวดเนี่ยมันจะมีตัวเก่งเนาะแล้วพี่อาร์ตถือว่าเป็นแบบเก่งไม่ได้เลยอบบฉันเก่งคือเอางี้เมื่อวานพี่าเจอเขาเป็นครั้งแรกแค่กดัวมาก เพี่อนหนจะปูแสกดงเนาะเขาใจปะเพราะว่าต่างคนต่างมาบางคนเพิ่งแลนดิ้งก็จะต่างคนต่างมาเอเนจีทุกคนก็จะไม่เท่ากันเพราะบางคนมาก่อนมาหลังไม่ได้พักไม่ได้พักอะไรเงี้ยแล้วมันมาถึงคือมันมาถึงแบบคือทุกคนมารวมกันอ่ะพอทุกคนมารวมกันปุ๊บเนี่ยพี่อารจะต้องเอ่อทำให้ทุกคนรู้สึกเท่าเทียมโดยการที่ทุกคนคาฟิตติ้งนะคะช่วยนั่งต่างแบรนด์ดีไซเนอร์ด้วยนะคะใดๆเมื่อไหก็จะเป็นแบบนั้นแล้วก็พอ พอเสร็จมันก็จะเป็นความวุ่นวายของดีไซเนอร์ที่มาไม่พร้อมกันเสื้อมาครบเสื้อมาขาดเธอเมื่อวันมันคือปูกับกระดงแล้วลองชุดเยอะมากมีเชุดฟิตติ้งชุดว่ายน้ำซึ่งกำลังถ่ายกลิ่ตอนนี้หนูได้ไปเก็บภาพยังเก็บแล้วค่ะอ่าก็จะมีชุดว่ายน้ำนะคะโมโนฟิตติ้งชุดว่ายน้ำปลายแล้วมีชุดพิธีเปิดที่เขาฟิตติ้งกันไปแล้วด้วยแล้วก็มีชุดผ้าไหมไทยอ่าเนี่ยมันหลายอย่างมันก็เลยสงสารนั่งน่ามาเขาเรียกว่าการประกวดปีนี้นี่ก็คือส่งเสริมการท่องเที่ยวแบบชัดๆเลยเอาตอกทุกอันเลยค่่ะใชมัตออกกทุนค่ะ อ่าน,น5 5F ตอบย้ำตึ้มตุงมตุ้ตุวิอ,อันนี้อาจจะบอกว่าอันนี้พี่อาร์ตทำการบ้านจริงจังนะอันนี้จากประสบการณ์ที่ตอนพี่อาร์ตเป็นโค้ชในแด๊ดริสไทยแลนด์เนาะพี่อก็จะบอกว่าตอบพุกเม็ดนะไม่ก็คือเราเราทำนี้ดีกว่าคือเรามีความรู้สึกว่าประเทศเราอะ่ะมันไม่ได้มีแค่อาหารแค่นั้นหรือไม่ได้มีแค่ทะเลแค่นั้นโนเรามีประวัติศาสตร์เนาะเรามีภาษามีวัฒนธรรมมีอีกเยอะแยะมากมายแล้วเจ๊ก็มีความรู้สึกว่า ในเมื่อเขาเชิญเจ้มาเป็นครีเอทีฟดีเรกเตอร์ช่วยในการทำงานของ Miss International Queen ปีนี้แล้ว Why not ทำาให้มันทางที่เราถนัดเนาะเราถนัดแฟชั่นเราก็เป็นคนออแกไนเซอร์อยู่แล้วเราก็เอาแฟชั่นไปบวกบวกบวกก็เลยเป็นบวกกันท่องเที่ยวไปด้วยม,มีทำอาหารมีชิมอาหารม,มีลงเรือ ใดๆคืออัดแน่นอัดแน่นเอาเป็นว่าจังหวัดใดสนใจปีหน้าติดต่อเลยนะครวางกันเลยนะคะว่าคุณอยากให้เราไปจังหวัดไหนวางเลยค่ะรับประกันมิสทีนไม่ทำให้ผิดหวังค่ะเออจริงเหมป็นมิสทีนไปแล้วเห็นไหมมิสอินเตอร์เนชั่นแนลควีนไม่ทำให้คุณผิดหวังค่ะโอเคนั้นถามพี่อาร์ตปีนี้ผู้เข้าประกวดแต่ละคนเท่าที่หนูเห็นเนี้ยก็คือแบบถ้าภาษาไทยภาษาเราเนี้ยก็ละมุนนีขึ้นเรื่อยเรื่อยเมันมันคือสิ่งที่ถูกต้องคือ ประสบการณ์เนาะมันไม่ใช่เป็นปีแรกเนาะใช่ไหมที่จะได้เอาแบบว่าวัตถุดิบจากธรรมชาติมาแล้วก็เอามาวางโชว์เลยใช่ไหมมันก็อันนี้คือไลฟ์จริงๆนะคะเป็นการสดๆด้วยไรคะไม่เป็นไรค่ะอีกหนึ่งบุคคลที่อยู่เบื้องหลังของอีฟเปร์ดี้ะคะอัลเบิร์าิการก็คือเราควรจะกระตุ้นให้เขานะคะค่ะค่ะไม่สำหรับเจก็คือเจมองว่าทุกคนรู้งานมากขึ้นทุกประเทศรู้งานมากขึ้นแล้วก็รู้ว่า คนที่ชนะแต่ละปีจะต้องเป็นยังไงนอกจากจะต้องมีทำงานทำละมุนแล้วเนี่ยฉลาผลิพันธ์ไวพิบได้ๆมันต้องโรปัดมันก็คือไม่แพงไม่แพงมียูนิเวอร์แออมันก็ซีรีสขึ้นเรื่อยๆแหละแล้วก็สำหรับเจ้คือถ้าเมื่อกี้คำถามหนูที่เรื่องตัวเต็งอ่ะพี่อันมองว่าตัวเต็งสำหรับพี่มันยากอะเพราะว่าพี่อันยังรู้จักเขาไม่มากพอเขาไม่แรนิดเอถ้าหนูมาถามเจ้วันที่17ตอนกลางคืนอย่างเงี้ยว่า เออแม่แม่เป็นไงทํางานกับสาวๆแล้วผ่านระบบการทํางานมาแล้วเป็นยังไงบ้างคนไหนปฏิพันธ์หม่พิบดีมากเออถึงขั้นนี่พี่อาให้เป็นตัวเซ็งมีหรือยังเราจะคุยกันได้วันนั้นเพราะตอนนี้ยังไม่ได้ทํางานด้วยกันแบบเต็มๆมนั่น,สนแสดงว่าเดี๋ยวพอเราผ่านไปช่วงหนึ่งเนี่ยเราสามารถกลับมาถามพี่อาร์แบบเหมือนเป็นวีแ a p ได้นนเนาะเหมือนตอนที่พี่อาร์ไปดู Miss Universe ไงค่ะเออแล้วก็เป็นหน้าแล้วเขาก็มาถามพี่อาร์ว่าพี่นี่มีตัวแต่งใครบ้างพี่บอกเลยว่าพี่เอาคนนี้คนนี้คนนี้แล้วคนที่เจเชีร์เข้าหมดเลย เราหมกเล้เลยค่ะแล้วที่สำคัญคือประเด็นคือพอเขาได้ช่วลแลตฤศิษคนสุดท้ายเจ๊ก็บอกเลยว่าคนไหนผ่านคนไหนไม่ผ่านแล้วก็เป็นอย่างนี้จริงๆทั้งที่เจ๊นั่งอยู่ข้างบนเออคือไม่ได้อะไรหรอกนะเราดูจากการพรีเซนต์บนเวทีประสบการณ์เรามันสามารถมีองค์ประกอบมันสามารถเราจับได้เร็วว่าคนนี้พร้อมหรือไม่พร้อมค่ะเพราะฉะนั้นจากตรงเนี้ยเราก็จะเห็นเขาว่าเขาพร้อมหรือไม่พร้อมมากขึ้นเมื่อเราเราทำงานกับเขาค่ะเอไม่มีล็อกมงใช่ไหม บกพี่อาร์ตนะเฮ้ย <Hey, S 1> พี่อาร์ตไม่รู้เอางี้ดีกว่างานที่พี่อาร์ตไปทุกอันนี้การันตีงานที่พี่อาร์ตปมีส่วนร่วมทุกอันนะสิ่งหนึ่งที่พี่อาร์ตจะต้องมีคือความแตกการประวกวดใช่เพราะมันคนเกลียดใช่เพื่อเอางี้พี่มีแฮชแท็กประจําใจเลยนะคือเกิดเป็นกระเทยก็ยากแหลมเพื่อนกระเทยจะไม่โกงกระเทยกันเองค่ะ มันไม่ได้มันไม่ได้ค่ะเออแต่เนี่ยคือถ้าถ้าฉันล็อกมงอีนี่คงไม่ได้หรอกม้าเออเ้าใส่ไปอีนี่คงไม่ได้มาหรอกม้าแร็คไรส์ไแลนด์ซีเซนหนึ่งชนะมาได้จะได้ใช่ไหมฉันก็ต้องเลือกคนที่แบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมาก่อนแต่ไม่มันไม่ใช่ไงคือใส่ปะมันมันไม่ได้เป็นการตัดสินจากใบหน้าหรืออากักริยาใดๆมันเป็นการตัดสินองค์รวมว่าคนเนี้ยทำการบ้านในทุกหัวข้อถูกต้องหมดหมายเช่น ปฏิพันธ์ไวพริบค่ะคอมดี้การแสดงหนังได้หมดอินพรอไวเซชันใช่ไหมแล้วก็เกรซบนเวทีคือจังหวะการพรีเซนต์เสื้อผ้าลุคที่เข้ากับบุคลิกภาพของตัวเองนี่คือสำคัญมากมเพราะั้ตรงนี้ตอบโจทย์เหมือนกันกับมิสอินเตอร์เนชั่นแนลพี่าคิดว่ามิสอินเตอร์เนชั่นแนลหญิงก็คงไม่ต่างเท่าไหร่แค่บริบทของของความงามต่างกันนิดหน,น่อยแต่สำหรับพี่อาร์ตก็คือการมองของคณะก,กรรมการน่าจะไปในเดเรคชั่นเดียวกันว่า คนคนนั้นดูพร้อมไหมกับหัวข้อแต่ละหัวข้อที่เขาต้องทำเช่นเรามีชุดว่ายน้าเขาเรียกเป็นชุดว่ายน้ำได้ดีหรือยังชุดประจำชาติชุดประจำชาติที่เขาใส่มาหรือแม้แต่ชุดอาตรีหรือแม้แต่ล็อกรีริมินารีสำคัญที่สุดแล้วก็การตอบคำถามแค่ว่าอันนี้สําคัญเออมันคือโชว์กลิ่นหน้าถ้าคุณสวยแล้วช็อตไม่ก็สวัสดีก็ตุยก็แค่นั้นเองใช่ไหมเออมันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องโน้ตอย่างว่าเราทุกคนในความคิดพี่าร์คือ นแฟนๆนางงามมากักจะคิดเสมอว่าคนนี้สวยจะตายทําไมไม่เข้าทําไมไม่เข้าก็จะคิดต่อต้านต่อดเวลาแต่ในความพิารณเนี้ยอยากให้ทุกเราเปิดใจว่าบางคนสวยจริงนะแต่มันไม่ใช่เวลาของเขาอะเพราะว่ารายการตอบคำถามเนี่ยมันเป็นสิ่งสําคัญที่สุดคนคนส่วนใหญ่ถึงได้ตายหน้าใหม่ไงอื เหมือนอีนี่นี่บ้าไหม,มยืนให้ก็ใส่เต็มตลอดน,น,นั้นเดี๋ยวสตาร์ให้ผ่านไปสักช่วงหนึ่งแล้วกลับมาถามพี่อาร์ตใหม่และพี่อาร์ตก็สนิทโคอยู่ในมือแต่พี่อาร์ตเป็นกรรมการรู้ไหมฮะไม่รู้เหมือนกันเอออันนี้ก็ต้องไปดูแต่พี่อาร์ตจะตอบเขาเชิญแพทย์วันที่สิบเก้าน่าจะาเป็นชุเประจำชาน่าจะเป็นกรรมการอันนั้นก็เกี่ยวกับเรื่อง ความสวยความงามใช่<ล> <จะ S 1> น่าจ, <ะ S 1> จะเป็นอันนานใช่น่าจะเป็นอันนานเออแต่ในฐานะที่พี่อาร์ตแบบว่าเป็น Creative Director ครีเอทีฟดีเรกเตอร์ของกองประกวดเนี่ยพี่อาร์ตก็จะเห็นหมดเลยอีนี่ทำอะไรอีนี่เป็นยังไงอีนั่นได้ไหมอันนี้ได้ไหม ก็จะมีสิทธิ์ที่เราจะคุยกันหลังใหม่ได้หรือหลังผ้าม่านได้หรือพวกหนูตามไปถึงวันไหนเนี่ยสุดเลยค่ะการเข็นใช่ไหมเอออ่างนั้นเราเมากันวันหลังได้ยังทันได้ถ้าณวันนี้ตอบไม่ได้ลูกได้แม่ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะจะหาคุยกับพี่จ๋าค่ะพี่จ๋ามาค่ะอันนี้คือหลังเวทีจริงๆนะคะเราแอดดูปิกนิดนึงก็ได้มีปิกนิดนึงนะคะเราต้องนิ่ อ,อันนี้ก็คืออันนี้ก็อยากให้ดูอะไรนะคะอันนี้คือเนื่องจากว่าแคนเตนที่ทิฟฟานี่เขาปิดแล้วอพี่สาก,ก็เลยเหตุเรามากันอีจันมากนเหนื่อย<อ>พี่จ๋าก,ก็เลยสั่งเด็กบอกว่าไม่ซื้อข้าว<ร>ไม่ทีมีจันเดี๋ยวมีขอบคุณมากค่ะพี่จา๋าอยากคุยกับพี่จ๋าเราไปด้านหน้ากันได้ไหมใช่ต้องให้น้องถือไปเนาะเพื่อเอาไปเดี๋ยวค่อยเถอค่อยถือะมาค่ะคุณผู้ชมค่ะเราไปดูไปคุยกับคุณจ๋ากันนะคะเสียงเพลงอาจจะเข้าหน้าเราอาจจะพูดกันดังนิดหนึ่งนะ นะฮะก็จะต้องพูดไปเรื่อยๆนะฮะวันนี้เราจะมีพิธีกรที่เรียกว่าเป็นพิธีกรมือหนึ่งของเมืองไทยด้วยก็คือคุณไถ่แดนนาที่เขาจะเป็นพิธีกรในการถามคําถามสัมภาษณ์ต่างๆนะคะแต่ตอนนี้พี่จ๋าอยู่ไหนพี่จ๋าอยู่ไหนนะคะเดี๋ยวต้องดูตอนนี้มีแต่คุณไถ่เห็นพี่จ๋าไหมฮะเดี๋ยวต้องหาพี่จ๋าเห็นพี่จ๋าไหมคะ พี่จ๋าอ่ะเหรอเมื่อกี้เห็นมาโอเคแล้วเราไปถามใครดีอะพี่จ๋ากลับแล้วเหรอคะเออพี่จ๋ากลับแล้วอคะเมื่อกี้เห็นเดินมาอยู่โอเคอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร นั้นเดี๋ยวเราจะพักไลฟ์เพียงแค่นี้ก่อนไหมได้ค่ะเฮียแนะนําตรงนี้หน่อยอันนี้คือที่ไหนคะอ๋ออันนี้คือโรงละครทิฟฟานี่นะคะที่ใช้ในการประกวดแต่เรายังให้เห็นได้เหลอไม่ได้ให้เห็นแค่น้างนี้ค่ะข้าไม่เห็นไม่เห็นใช่ใช่อันนี้คือที่นั่งทั้งรอบพีรีมแลบไฟนอนนะคะแล้วก็จะแบบเขามีแบบเป็นเรื่องเป็นราวเนาะอ่ะงี้เรากลับมาอันนี้อันนี้คือเป็นด้านหน้าก่อนที่เราจะปิดไลท์ก่อนที่เราจะปิดไลท์ เรามาคุยกันเลยในฐานะที่ว่าโปรเจกต์นี้นะคะเราจะมาทํากันทั้งหมดเลยเราจะติดตามการประกวดทั้งหมดเนาะเราต้องมาถามว่าพี่พลอยเคยแบบว่ามาหลังเวทีการประกวดอะไรอย่างนี้ปะยังไม่เคยค่ะอันนี้คือครั้งแรกใช่ไหมครั้งแรกส่วนใหญ่เราจะทําข่าวอญากรรมคออ่าเอยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือเรามาทําข่าวความสวยวางามเนาะแล้วก็เราก็อยากที่จะเขาเรียกว่าอะไรอะ ประชาัสมชนนี่คือในส่วนหนึ่งเลึกๆเ,เนี่ยเราจะเห็นว่าการประกวดนะคะด้านความงานเนี่ยถือเป็นซอฟต์พาวเวอร์หนึ่งที่คนไทยทําได้ดีเนาะแล้วก็เป็นเวทีระดับโลกมีหลายเวทีมากที่เกิดขึ้นโดยสีมือคนไทยนะคะ หนึ่งในนั้นคือ Miss International Queen นะคะที่จัดมาอย่างต่อเนื่องเราได้ตัวแทนน่ะที่มีศักยภาพในทุกๆปีเลยแล้วก็วันนี้เราไม่ได้มองแค่ว่าสวยไม่สวยเหมือนผู้หญิงหรือไม่เหมือนผู้หญิงนะ,ะแต่เรามองเรื่องของความสามารถด้วยแล้วก็หลังเวทีที่เห็นเป็นงานแต่ละคนคือบึมบั้มสวยสวดส่สองอกเคก็คือคุณนางงามอะไอย่างนี้ว,วแล้วก็ทุกคนเตรียมชงเตรีมชุดมาเวอวังอลังการค่ะ ไม่ให้เสียชื่อจากประเทศที่เข้ามามจริงๆแล้วอยากจะถ่ายให้ดูนะคะแต่ก็มันเอ็กคลูซีฟนิดนึงใช่ซึ่งรอบชุป,ประจำประจำชาติเราก็จะเกาะติดหลังเวทีแบบนี้แหละค่ะเพียงแต่ว่าวันนี้เขาถ่ายพอเทศกันอยู่รอไปลุ้นกันวันานว่า,ตาแต่ละประเทศเขาจะใส่กันมาขนาดไหนใช่แล้วต้องติดตามด้วยว่ามันจะมีการทํากิจกรรมบางอย่างที่เกิดขึ้นจาก อีจันนะคะภายใต้คอนเซ็ปต์อีจันฮิวแมนโทนในปีนี้เนาะเพราะว่าในทุกๆเดือนมิถุนายนนี้เราถือเป็นเดือนไพร์มันความหลากหลายทางเพศปีที่แล้วเรามีงานเอ็กซิบิชันมีกิจกรรมไปละในเมืองแต่ปีนี้เรามาทําเป็นสายคอนเทนต์ซึ่งเราจะเห็นเราเนี่ยอยู่เกาะติดกับการประกวด Miss International Queen ตลอดเวลาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเราแฝงไปใน ด้วยเรื่องแนวถนัดของเราเนาะที่เราต้องเห็นต้องการเห็นความเท่าเทียมต้องการเห็นความเป็นมนุษย์ที่เราเท่ากันเฮะเพราะฉะนั้นมันจะมีกิจกรรมบางอย่างที่ผุดออกมาเฉพาะและเอกลักษณ์สุดสุด,ส,ดสำหรับ อีจันฮิวเมนโทนแล้วก็มิสอินเตอร์เนชั่นแนลคเท่านั้นต้องรอติดตามนะคะซึ่ง2อาทิตย์นี้อาทิตย์นี้กับอาทิตย์หน้าช่อีจันเราจะเกาะติดแน่นการประกวดแบบหลังเวทีเรื่องซุกซิปเรื่องอะไรล้องติดตามมันมันก็จะมีทั้งความสนุกความสวยเรื่องของที่แบบที่อื่นไม่มีแต่เรามีอะไรอย่างนี้แล้วไม่รู้ว่าจะมีดราม่าเข้ามาอยู่ในนี้หรือเปล่านะฮะก็ต้องรอติดตามนะคะเราจะบอกว่าการทําครั้งนี้เนี่ย พี่จันเจ้าของเพจเนาะเขาคือ engagement ก็อยากได้แหละเนาะแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราต้องการบอกให้ทุกคนรู้ว่าอีจันเนี่ยไม่ได้เลือกปฏิบัติกับเพศใดเพศหนึ่งใช่คะเ,เรายืนอยู่เคียงข้างทุกคนไม่ว่าทุกคนจะอยู่ในเพศสภาพไหนแต่การมาครั้งนี้ของเราอะมันเป็นการตอกย้ำว่าประเทศไทยสามารถส่งออกซอฟต์พาวเวเวทีะระดับโลกได้และที่สำคัญ ไม่ได้มีแค่ความสวยความงามแต่ยังมีสิ่งที่เขาทําดีๆต่อสังคมด้วยทั้งในระดับประเทศและระดับนานาชาติค่ะเฮียเล่านิดนึงว่าคุณผู้ชมจะมีส่วนร่วมยังไงได้บ้างกับการตอบคําถามวันนี้อีจันเรามีคําถามซึ่งเป็นคําถามที่นางงามจะต้องมีตสติมากๆซึ่งเป็นคําถามที่ถ้าคุณตอบดีลูกเพจอีจันเห็นเขาอาจจะเชียร์ออคุณก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีการตอบคําถาม จากนางงานทั้งหมด22 <23. S 1> ประเทศนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะแยกเป็นประเทศประเทศให้ทุกการกดไลค์เม้นแชร์จะนับรวมเป็น,คน,น engagement คะแนนทั้งหมดไปรวมกับฝั่ง Miss International Queen นะคะเพื่อที่จะ หาผู้ชนะแต่รางวัลเป็นไรเราขออุบไว้ก่อนอนะคะชื่อรางวัลเป็นไรทุกอย่างขออุบไว้ก่อนแต่คําถามถูกตั้งโดยอีจันนะคะและเดี๋ยวเราต้องก็รอติดตามว่าคําถามเนี้ยมันยากเงยแค่ไหนคือนางงามต้อง,ง,ง,งมีสติมากๆนะคะถ้านางงามไม่มีสติก,ก็คือตุย่ย ช็อตใหม่ช็อตใหม่นะคะเราก็ต้องไปดูว่าจะช็อตหรือไม่ช็อตซึ่งนางงานยังไม่รู้นะคะว่าคําถามคืออะไรใช่นะคะแล้วก็ที่สําคัญเนี่ยกองประกวดเราก็อยากเล่นสนุกเนาะกองกอง,กองประกวดก็เพิ่งรู้คําถามเป็นาภาษา<ส><ส>ไทย<ส>เมื่อกี้และกําลังเรียบเรียงนะคะจากเออล่ามเพื่อให้เป็นภาษาอังกฤษที่นางงานจากทุกๆประเทศเนี่ย เข้าใจง่ายนะฮะแล้วเราต้องรอติดตามโอเคเดี๋ยวเราจะมีไลฟ์กันต่อน่าจะประมาณบ่ายสองกว่าอีกนิดนึงใช่ค่ะแล้วเราก็ต้องไปดูด้วยเดี๋ยวเราอาจจะมีขึ้นคําถามให้เห็นแล้วเราจะดูมุมมองของคนในลูกเหตุเนาะว่าเฮ้ยแล้วฉันจะตอบคําถามนี้ยังไงฉันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ยังไงนะคะโอเคเดี๋ยวเรา,เราติด<ร>าตามกันกัน,นะะต่อะะเออช่วงนี้อีจันฮิวเมนโทนไปก่อนนะคะแล้ว หวังว่าจะสนุกกับการส่งเสริมสิทธิมนุษยชนและความเท่าเทียมของความหลากหลายทางเพศนะคะไม่ใช่เฉพาะแค่เดื่มไพรยมันเนาะแต่มันจะต้องตลอไปค่ะและอีจันจะอยู่คู่คุณนะคะใครอยากดมมีอินเตอร์เนชั่นแนลคินต้องติดตามที่อีจันใช่ค่ะ,ะ,คะเอกลักษ์สุดๆค่ะบ๊ายบาย